นี่คือสวรรค์ของคนรัก My Melody อย่างฉัน ทุกคนคะตอนนี้โมชิโมชิเขามี My Melody ออกมาใหม่แล้วนะแล้วเป็น
แล้ว
My Melody ที่ไม่ collab กับอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ มาดูกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะ น้องจะเป็นผ้าห่มตัวเนี้ยคือนุ่มมาก
หมอน
อันนี้ก็คือน่ารักมากมีหลายลายด้วยนะคะ ส่วนพรมอันเนี้ยก็จะมีทั้งแบบยาวนะคะ แล้วก็จะมีทั้งแบบสั้นค่ะ แล้วก็เป็นหน้า My Mei แบบเนี้ยใครจะไปกล้าเหยียบคะเนี่ยดูกันที่พวกของกระจุกกระจิกกันบ้างนะคะ
มา
ขวดอันเนี้ยเอาไว้ใส่พวกแชมพูหรือว่าของที่เราต้องการจะพกออกไปข้างนอกค่ะ แล้วก็ขวดเล็กๆ อันเนี้ยไม่รู้ไว้ทำอะไร ส่วนตลับยาก็คือน่ารัก ต่อไปก็จะเป็นพวกฝั่งเครื่องเขียนนะคะ ก็จะมีเป็นพวกเหล่าสติกเกอร์กบเหล่าดินสอนะคะ พวกปลอกปากกา แล้วก็ตัวลบคำผิดค่ะ น่ารักดีเนาะป้ายยากระเป๋าใบนี้สายยาวกำลังพอดีและใส่ของได้เยอะด้วยก็จะมีเป็นหมวกตลับใส่แป้งอันเนี้ยน่ารัก
ขอ แล้ว
แล้วก็มีที่เสียบแป้งค่ะและจุดที่ทำให้ล้มละลายเลยก็คือเหล่าเครื่องเขียนพวกนี้ค่ะ
และ
ทุกคนคือมันจะเป็นลายแบบไมเมกระจุกกระจิกแบบเนี้ยคือเหมาค่ะคือพิงกำลังตามหาพวกกระเป๋าใส่เครื่องเขียนที่เป็นลายไมเมล้วนนะคะ
แล้ว
แล้วโมชิโมชิออกคอใหม่ที่เป็นไมเมมาแบบรู้ใจสุดๆแล้วทุกคนดูดิแต่ละอันคือน่ารักมากและสาวกไมเมแบบพิงก็คือไม่พลาดค่ะ
แล้ว
วันนี้ก็หยิบมาอย่างละหนึ่งเลยหาตามกันได้นะคะ
ไป
ที่โมชิโมชิพิงเจอที่สาขาซีคอนบางแค